ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนเดินเกม เลน EXP นะครับผม ตัวละคร Katotkaca นะ มีคนขอมานะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเซตไอเทมก่อนนะครับผม เซตไอเทมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถึกแล้วก็มี damage ในตัวด้วยนะครับผม รับประกันว่าถึกนะ ในวง fight นี่คือแบบโคตรหนาเลยนะครับ ยืนเป็นแทงเลยนะตัวเนี้ย เป็นตัว EXP ที่แบบโคตรถึกนะ วันนี้ผมก็จะกดไปกับเพื่อนนะครับ มันมาจากช่อง อะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ เพื่อนผมเองนะ เล่นป่านะครับ จะเป็นป่าโนแลนนะ โคตรโหดเลยนะ เกมนี้ผมก็แนะนำให้กดไปกับเพื่อนนะครับ ถ้ากดไปกับเพื่อนนี่ก็แบบว่า รู้มือกันนะครับ แล้วก็สามารถรู้จังหวะการเข้าของกันได้นะครับ ส่วนไอเทมแก้ทาง Katotkaca แล้วก็ไอเทมป้องกัน แล้วก็ตัวละครที่ชนะทาง Katotkaca นะครับเดี๋ยวผมจะบอกภายในคลิปนะครับ
For her, I would sail across the cosmic sea to the
The enemy is picking.
ส่วนไอเทมแก้ทาง Katotkaca นะครับ
end of time.
ก็จะมีโล่ผู้พิทักษ์เงาทะเลข้างคาตาแห่งเปลวไฟ ต่อไปก็จะเป็นไอเทมป้องกัน Katotkaca นะครับ ก็จะมีโล่แห่งอาเทนานะครับ
It is better to be feared than loved,
ต่อไปก็จะเป็นตัวละครแก้ทาง Katotkaca นะครับ ก็จะมี
if you cannot both.
เดียลอดนะครับ เพราะว่าเดียลอดเนี่ยสามารถเจาะเกราะกายภาพได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น X-Box นะครับ
Give me a target.
X-Box สามารถ
Your team is picking.
สร้างความเสียหายที่แท้จริงได้นะครับ เวลาเจอกันในเลนนะครับ Katotkaca ค่อนข้างแพ้ทางอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในเกมกันเลยนะครับ
Welcome to Mobile Legends!
เปิดเกมมาแล้วก็จะไปช่วยโนแลนฟาร์มก่อนนะครับ เพราะว่าผมกับเพื่อนเนี่ย เวลาเล่นด้วยกันนะครับ เวลาผมเล่น ดี พี เพื่อนเล่นป่าเนี่ย ผมจะช่วยเพื่อนฟาร์มตลอดนะ เพราะว่าของมันจะได้เกิดไวๆนะครับ ตอนนี้เหมือนว่าวาเลียจะไล่เวลลงมานะครับ น่าจะหิวนะเขาอะ
Initiate retreat!
กลับไหม ไม่กลับตายนะโอ้หิวจัด ตอนนี้ อี พี เราเจอ Xbox นะครับ เรายืนเลนยากนะตอนเนี้ย พยายามใช้ skill หนึ่งเคลียร์ creep นะ แล้วก็เดินกลับเข้าป้อมนะครับ เราจะไม่ติดบวกมากนะ Katotkaca เป็นตัวที่เอาไว้ทำจังหวะให้กับทีมนะครับ แบบกลาง fight อ่ะ กระโดดใส่เลยนะ แล้วก็ skill สองนะครับ ต้นเกมเรายังไม่ต้องรีบเล่นมากก็ได้นะครับ ก่อนที่เต่าตัวแรกจะเกิดนะครับ เราพยายามฟาร์มให้ถึงเลเวลสี่ก่อนนะ แล้วก็ไปโซนให้เพื่อนนะครับ นะครับ เวลาเขาเอาไฟไล่เรานะ เราไม่ต้องไปสู้นะ เพราะว่า Xbox เนี่ยเป็นตัวที่ได้เปรียบเรานะครับ สามารถกดเราต้นเกมได้นะ พยายามเคลียร์คลิปนะ
I am legend.
เพราะว่าเราต้องเลเวลสี่ก่อนที่เต่าจะเกิดนะครับ
Legends never surrender.
Ult is not ready.
โหเลือด Xbox โลจัด อย่างนี้ต้อง skill สองเข้าครับ ปั๊บ อุ้ย กดผิด ไว้ได้ไหมโอ้โห ไม่ได้ ผมพลาด ผมพลาด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็ขึ้นมาโซนเต่าให้เพื่อนนะครับ ไม่ให้ใครเข้ามานะ เพราะว่าตัวเรานี่สามารถกันให้เพื่อนได้นะ เพราะว่า Katotkaca มันเป็นตัวที่ถึกนะครับ
I
เพราะจังหวะนี้วาเลียเข้าพุ่มนะ skill สองเข้า ปั๊บ ทุบ ปึ้ม ulti ตุ้ม ถอยนะครับ ถอย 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 ตัวเดียวพอนะ ตัวเดียวพอ ตัวเดียวพอ ถอย กดบอกให้เพื่อนถอยนะ เราก็ไปเคลียร์ล่างต่อนะครับ เอ็กบอกจะตาย ได้ปะนะ สวย เราพยายามเล่น safe safe ไปนะครับ เคลียร์ creep ฟาร์มตังไปนะ ไม่ต้องเล่นสายบงสายบูอะไรมากนะครับ จังหวะนี้ Xbox ยังไม่น่าลงมานะ เดี๋ยวผมขอไปขุดทองมั้งสักนิดหน่อยนะครับ
We are unity in diversity.
ตัวนี้ป่าเราโดนนะครับ โดนดักนะ ไม่รู้จะเสีย ปลาหรือเปล่า เอ็กบอกจะใส่เรา พยายามรัดนะ skill หนึ่งรัด เห็นปะ
No pain,
skill หนึ่งเราแรงนะ
no gain.
เลน EXP นะครับ เวลาเราเคลียร์ creep ล่างเสร็จนะ ก็พยายามขึ้นไปเติมเพื่อนนะครับ EXP มีหน้าที่เคลียร์ creep ล่าง เคลียร์ creep กลางแทน mage นะ เวลา mage เข้าไฟนะครับ จังหวะนี้เหมือนกลางจะเล่นกันนะครับ ไทเกียวไม่น่ารอดนะ เยอะขนาดนั้น โหเวลหนีด้วย skill น่าจะหมด โนแลนเข้ากลางแล้วนะจังหวะนี้ จะล่อเวลนะ
Legends never surrender.
อ่าแล้วจังหวะนี้ Xbox ดักพุ่ม โนแลนจะรอดไหม รอดไม่รอด โอ้โห สามตัวด้วย ไม่ได้ให้ถอยนะตรงนั้นอะ
No pain,
เราพยายามไม่เล่นลึกนะ
no gain.
ป้อมล่างนี่ถ้าเราตีแตกนะครับ เราสามารถเดินไปแจมกับเพื่อนๆได้นะครับ เพราะว่า เราไม่ต้องกันมากก็ได้นะ เพราะถ้าป้อมล่างมันแตกไปนะ โดดไปปั๊บ สวย เคลียร์กลางต่อนะครับ พยายามทำเลนนะ เพราะว่าตอนนี้เต่าก็จะเกิดแล้ว เดี๋ยวผมจะตีเต่ากับโนแลนนะ น่าจะไหวนะ
Legends never surrender.
พยายามเดินโซนให้เพื่อนนะ เอกบอกกันนะครับกัน เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าป่ามันอยู่ตรงไหนนะ เรียบร้อยป่าอยู่บน สวยดี
Slain the turtle.
โอ้ปาล์มอยู่บนก็ได้เต่าฟรีดีครับอย่างเงี้ย พยายามเคลียร์คลิปทำเลนนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าป้อมล่างมันแตกนะเราสามารถไปเดินแจมกับเพื่อนได้นะครับ กลาง โดดได้ปะโดดได้ปะ หาจังหวะนะหาจังหวะ หาจังหวะดีๆนะ
Om Telolet Om!
อยากจะโดดมากเลยแต่เพื่อนถอยก่อนนะเมื่อกี้
Launch attack!
อืมน่าเล่นจัด น่าเล่นจัด ป่ามันเข้ากลางนะ
Muscle of iron, bones of steel.
ไม่น่าได้นะครับ
Ally has been slain.
โดดดิ เล่นมาตัวแน่แน่นอนน่าจะได้สักตัวนึงอะปับ ปับ สวย
Enemy
ไม่จับกุยบังโก้
Ally has been slain.
เคลียร์กลางนะครับ
Killing spree!
สวยตีป้อมกลางตีป้อมกลาง ไฮบีตีกลาง เอ้า แล้วไฮบีเราไปไหน ไฮบีหิวคิวนะโอ้โห ถ้าตีนะแป๊บเดียวก็แตกกันนะป้อมเหลือแค่นี้ จังหวะนี้เราไปตีป้อมล่างต่อนะครับ ถ้าป้อมล่างแตกนี่คือ เราไปแจมกับเพื่อนได้นะเดินเล่นกับเพื่อนได้เลย ตัวนี้ผมจะตีป้อมล่างมันนะครับ
I am
ไม่ได้ว่ะเอ็กบอกลงอย่างเงี้ย เอาแล้วไทเกียวฆ่าวาเลียได้เฉยนะครับ เป็นงานจัดเลยนะครับทีมเรา เอ้าไฮยาบิ เก็บสอง ตอนนี้ทีมเราค่อนข้างเป็นงานกันทุกตัวเลยนะครับ ค่อนข้างเดินเป็นนะ ตอนนี้เต่าใกล้เกิดนะ ย้ายคลิปล่างเสร็จแล้วก็ขึ้นไปโซนตรงเต่านะครับ ไม่รู้เพื่อนจะเอาไหมนะ น่าจะเอานะครับ เพราะว่าป่าตัวนี้เอาทุกตัวอยู่แล้วนะ
Understood.
โซนให้เพื่อนนะครับ คือตอนนี้ผมไม่กลัวใครนะครับ ถ้าใครเข้ามานะผมทุบหมดนะครับ ตอนนี้ค่าตัวเราอะ
We are unity in diversity.
อืมเพื่อนอย่าเพิ่งเข้าก็ได้เพื่อนตอนเนี้ย เพื่อนเข้าเหลือเกินนะ แต่มันเอาได้ประเด็น โอ้ทีมเป็นงานจัดตาเนี้ย แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากแบบ หาจังหวะช็อตดีๆนะครับ เปิดในเพื่อนนะ โอ้โห carry เราโคตรเอา
Launch attack!
Om Telolet Om!
เดี๋ยวให้ไฮบีไปเช็คอุ้ยโดนดึง โอ้โห มาดึงผมเฉย เดี๋ยวผมโดดใส่เลยเงี้ย อย่านะตีป้อมดีกว่านะครับ ถ้าป้อมล่างแตกเดี๋ยวเราจะได้ไปเดินเล่นกับเพื่อนได้เลยนะ เราไม่ต้องคอยลงมากันนะครับ เอา แหลม แหลมหรอ แหลมหรอ มึงอย่าแหลม อุ้ย เดี๋ยวพี่โดด เดี๋ยวพี่โดด เดี๋ยวพี่โตโดดหรอกน้อง โอ้โห แล้วคือตอนนี้ทีมเราเป็นงานจัดทุกตัวเลยนะ ป่าเรานี่คือแบบลวงได้แทบทุกตัวเลยนะ ยังเอาเลยนะครับตาเนี้ย ของคัตโตเลี้ยงไม่เต็มนะ แต่ก็ใส่ได้ทุกตัวครับตอนเนี้ย คือแบบ
It's okay. Just play safe.
โหดอะคัตโตมันโหดอยู่แล้วอะ คือมันถึกนะครับ เวลาทุบมันเลือดมันจะเด้งนะ คัตโตอะ
We are unity in diversity.
Launch attack! Understood.
Legends never surrender.
แล้วจังหวะนี้เหมือนทีมมันจะไฟแล้วนะครับ จะไฟฝั่งผมเหรอ อย่านะ อย่านะ ผมโดดนะ แล้วผมโดดนะ โหแม่งกดแข็งอีก แม่งล็อกอีก ทุบหนึ่งคืนหนึ่งที ปั๊บ ถอย ถอยยาว ถอยยาว เนี่ยครับ เวลา Xbox มันพ่นไฟใส่เรานะ คือเลือดเราแบบลดไวมากเลย เพราะว่ามันทำ damage จริงนะครับ มันทะลุเกราะนะครับ ทะลุโล่ด้วย เอ็มบอกอะเป็นตัว อี พี ที่แบบ
Cooldown.
โกงนะ เกรียนด้วย แต่คนเล่นเป็นๆนี่คือแบบโคตรจะโหดเลยนะ และจังหวะนี้หลอดเกิดนะครับ
Slain.
ต้องได้แล้วตัวเนี้ย ก็คือตอนนี้คาโตเราไม่กลัวใครนะ ใครมาใส่หมด ใครมาใส่หมด ใส่หมด ใส่หมด อย่านะ ผมทุบนะ แล้วผมจะโดด ได้ปะ ได้ โอ้โห แม่ง มันถอยว่ะ อืม เห็นปะ ทุบแรงมากนะ ตัวเนี้ย คาโตะ โอ้ ผมไม่ตายแล้วครับ
An enemy has been
พี่โตมันตึง ประเด็นอะแล้วใครทักมาตอนนี้ โอ้โห ลืมปิดแจ้งเตือน ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ลืมปิดแจ้งเตือนนะครับ
Spree. Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed. Launch attack.
เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปล่างก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นไปหาเพื่อนนะทีมค่อนข้างเป็นครับตอนเนี้ย เป็นจัดๆเลยอะ โอ้ไฮบีโดน
No pain,
สวย เพื่อนเติมทัน
Double kill.
โอ้โห โคตรเป็น
I am
เป็นจริง ไอ้ไทเกียวกับไฮยาปิมาด้วยกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่แม่งเล่นเป็นงานจัดเลย เดี๋ยวตีป้อมล่างแล้วขึ้นมาหาเพื่อนนะ น่าจะจบได้แล้วนะครับ ไปเนี่ย
Team, team destroyed.
เนี่ยจบได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมหาจังหวะโดดสวยๆช็อตสุดท้าย โดด ตุ้ม ปัง สวย จบ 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 เรียบร้อยนะครับ ชนะไปนะ ก็คลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเพื่อนผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ก็คลิปสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปมานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ